นะคะอ่ะเรามาเข้าหัวข้อของเรากันดีกว่า
อ่า
โจนูโวค่ะ #โจนูโว เพราะอะไรคุณโจต้องยกเรื่องพ่อมาข่มคนอื่น #
นะฮะ
โตไปไม่โจ อันนี้คือมีคนในโซเชียลมีเดียเขาตั้งนะคะโตไปไม่โจ
นะฮะ โตไป
แต่ไอ้โตไปไม่โจ มันชัดมากเลยนะ
ฮะหรือ
ทำไมอ่ะ
มัน
จะโจไปไม่โต
อันนั้นผมน่าจะเป็นอันหลัง หรือว่าโจโตโตได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
นะ
เออ
นะฮะ
ใช่ไหม
อ่าโอ้โห
เหมือนแบบมาสู้กับพ่อฉันไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ประมาณไม่แต่
เออ
อืม
ผมงงไงว่ามันลามไปถึงตรงนั้นได้ยังไงเพราะว่า ท่านอาจารย์โกวิทก็เขียนอะไรของท่านมานานแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
คุณจอมินยูก็จัดรายการของคุณจอมินยูมานานมากแล้ว
นานแล้ว
อืม
นะฮะแล้ว
ค่ะ SpokeDark TV ค่ะ
ทำไม ต้องมีการลามไปถึงพ่อผมไม่เข้าใจ
คืออย่างงี้มัน
ผมว่ามันน่าจะเกิดขึ้นจากที่อาจารย์โกวิทเริ่มมาอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็
Twitter ใช่ไหมฮะ
สิ่งที่อาจารย์โกวิทเขียนในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันตรงไปตรงมามาก
อ่า
แล้วก็ค่อนข้างที่จะให้ วิธีคิดแล้วก็มีเด็กไป
ฮะ
follow แกแล้วก็เป็นคนที่เรียนรู้การใช้ Twitter เร็วมาก
ทำไมฮะแล้วคุณโจเขารู้สึกไม่พอใจอะไรตรงไหนฮะ
แล้วมันก็เลยมีการสร้างคอนเทนต์ขึ้น
เดี๋ยวใจเย็น
ฮะ
มา
อืม
ในโลกออนไลน์ในจากสำนักข่าวหนึ่ง
อ่า
เป็นคลิปสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ
แต่ว่า ไม่คือสัมภาษณ์รู้สึกว่าทาง
อ่า
เวิร์กพอยต์ไปถาม
อ๋อ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็แต่อันนี้เนี่ยเนื้อหาเนี่ยมาจาก manager
อ่า
ที่บอกว่าใครเป็นพ่อ
คุณจอมินยู
จอห์นวินยู
ฮะ
อืม
แล้ว
อืม
แต่ที่มันต่อมันจริงๆมันไม่ใช่เรื่องแค่นั้นนะมันก็เป็นเรื่องที่คือมันยังไม่ได้ถึงจุดที่เรียกว่าจุดที่มันแตกหัก
ไงฮะ อืม
จุดแตกหักมันเกิดจากการชง ของคุณยุทธนาก่อนไม่ใช่เหรอ
อืม แต่คุณยุทธนาเขาจะชื่นชอบใครคุณโจไปยุ่งอะไรด้วยครับ
ค่ะ
นี่ที่ผมพยายามอธิบายไงมันก็เหมือนไอ้เวลาเราสังเกตคนที่เขาไม่ได้คิดเหมือนเราอ่ะ
อ่า อ่า
เขาจะคุยกันในวงเขา
อ่านั่นน่ะสิ
ใช่ไหมแล้วทีนี้เผอิญว่าคุณโจเนี่ยเป็นคนดัง
อ่า
อืม
พอไปคุยในวงปุ๊บเรื่องมันก็เลยออกมาข้างนอก
ฮะแต่ละมันไม่ได้คุยเฉยๆไงมีขึ้นมึงกู
ใช่ถ้าเอาแต่ถ้าไม่ใช่คนชื่อ
มี สัตว์เลื้อย
มีสัตว์
โจอ่ะ
คลาน
เลื้อยคลานออกมาด้วยไ
ไม่ใช่คนชื่อ
อ่า
ง
โจพูดอย่างนี้เขาก็คงไม่มีประเด็นออกมาเพราะไม่ใช่บุคคลสาธารณะ
อ่า
อืม
อ่า
แต่ความคิดเห็นแบบที่คุณโจพูดเนี่ยสำหรับผมมันมีเยอะ
มันมีเยอะอันนี้เราเข้าใจอยู่
มันมีอย่างนี้อยู่เยอะฉะนั้น
นะฮะ
อืม
ต่อให้พูดตรงคุณจะขยี้ไปอีกเนี่ยไม่มีอ่ะ
ไม่ แบบคุณไม่แบบไม่ชอบแบบคุณโจมีเยอะแต่ประเภทยกพ่อมาข่มเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเยอะหรอกพี่
นี่เพิ่งครั้งแรกที่
ไม่มันเหมือน
เออ
ออกสู่สาธารณะอ่ะ
กับเป็นคนอยู่เด็กประถมไงแล้วก็บอกว่าเนี่ยพ่อทำอย่างนู้นเหมือนกับว่า
เออ พ่อใหญ่อ่ะ
พ่อใหญ่อะแล้วไงอะเออ
อ่า มีอะไรเปล่า
แล้วก็ที่สำคัญคือโขดคำว่า
โรงเรียนผมไม่มีแบบเนี้ย
ทำงานเสียภาษีจน
นะ
retire เนี่ยคนก็เอาไปต่อกันเต็มที่เลยว่าแบบทุกคนก็เสียภาษีด้วยกันทั้งนั้น
ฮะ ใช่ฮะ
ไม่แล้วที่สำคัญคือคุณไปบอกว่าพ่อผมเป็นนักแบดมันก็เลยมีการไปขุดคุยไงว่าทำอะไรมาบ้างกับสมาคม
อ่า
ไม่ตกลงนะแบดมินตันไทยเนี่ยเคยได้แชมป์โลกเลยยังไงผมไม่เข้าใจ
แบดมินตัน
ไม่ฮะแกเป็นทีมชาติเฉยๆ
คือเป็นทีมชาติใช่ไหมเธอนี้เราก็โอเคอ่ะท่านก็ต้องเก่งกว่าผมแน่นอนอยู่
อ่า นะ
อ่า
แล้วอ่ะอันนี้ต้องยอมรับ
นะ
ผมตีแบดยังไม่ได้เรื่องเลยนะครับแต่ว่า
อืม อ่า
แหมมาแบบนี้ก็ได้นะครับ
นะฮะ
อืม
ครับ
นะ ท่านตีแบดเมื่อตอนอายุ 15 นะเป็นศิษย์เก่า
ครับ
ครับ
โรงเรียนเรยีนาเซลีวิทยาลัยนะ
ครับ
อืม
แล้วก็ได้รับทุนพระราชทานนะครับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปศึกษาและสำเร็จวิชาการบริหารธุรกิจจากวิทยาลัย City of Liverpool The City of Liverpool College นะครับประเทศอังกฤษแต่ว่าอันนี้ผมดูจากวิกิพีเดียก็ยังบอกว่าต้องอ้างอิงอยู่
ครับ
นะฮะว่ามหาวิทยาลัยที่ว่านี่มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะ
เออ คือก็เลยทำให้ คนไปตั้งคำถามแล้วก็ไปขุดคุยประวัติของ
อืม
อาจารย์เจริญ
อ่า
มาพอสมควรเหมือนกันว่าตกลงแล้วทำอะไรมาบ้าง
ฮะ
มีคนตั้งข้อสังเกตถึงศาสตราจารย์พิเศษที่ได้มันสมควรมาใช้หรือเปล่าอืม
อืมนะเพราะปกติเขาก็ไม่ใช้กัน
อืม
นี่ถ้าเรากด Google เข้าไปเนี่ยก็มีชื่อเสียงมากนะครับอันเนี้ย
อืม
Liverpool Accountancy Courses for Adults ที่ City of Liverpool College นะฮะเป็นชื่อดังมากเพราะซื้อ ad ใน Google ขึ้นอันแรกเลย นะคะ
เดี๋ยวนะคือเป็นมหาลัยเป็น city college ที่ดังเพราะว่าซื้อ
ก็
ad
ผมไม่รู้เพราะมันขึ้นอันแรกแต่มันวงเล็บข้างล่างว่า ad ไงครับทีนี้ฮะ
อืม
อืม
เขาก็มีคอร์สเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าเป็นแต่อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเฉพาะอันนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นของการศึกษาผู้ใหญ่
อืม
นะฮะ
อืม
อันนี้ for adult นี่ก็น่าจะใช่ใช่ไหมอาจารย์
ฮะฮะ
อืม
วิโรจน์
ใช่ครับ
แต่นี้น่าจะเป็นอันหนึ่งในหลายๆคอร์สก็แปลว่า City of Liverpool เนี่ยเขาน่าจะมีไอ้หลักสูตรแบบนี้เยอะ
ค่ะ
นะ
นะฮะ
เอ๊ะแต่
ครับทีนี้เป็นอะไรกันแน่เป็น
ค่ะ
เขาเป็นอะไรล่ะเป็นเขาเรียกอะไรล่ะเป็นคอร์สแบบ มอบปริญญาหรือเป็นคล้ายๆกับเป็นคอร์สสมัยโบราณเป็นแบบ A level อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอาจารย์วิโรจน์เป็น
เออนั่นน่ะสิ
อืม
1 ปีต่อจาก O level ปริญญา
เป็นอนุปริญญา
เป็นอนุปริญญาเหมือนสมัยก่อนที่เรียนบัญชีแล้วได้
นะฮะ
อนุปริญญาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืมอืม
แต่ไม่ว่าจะ
แต่อนุปริญญามันต้องน้อยลงไปอีกดิเพราะปริญญาตรีมันเรียนแค่ 3 ปี
ไม่แต่ไม่ว่าอะไรไม่แต่ว่าอะไร
ใช่
ใช่ไหมครับ
ก็แล้วแต่ว่าการที่คุณไป ยกตนข่มพ่อคนอื่นเนี่ยมันใช่เรื่องในโลกออนไลน์หรือ
อืม
อืม
ครับ
นั่นน่ะสิฮะ
อืม ถ้าสมมติว่าคุณมีความคิดทางการเมืองที่แตกต่างกันคุณก็
คุณ
ครับ
เสนอความคิดของคุณมาเลยสิ
อ่า
ไม่ใช่ว่าบอกว่าอ๋อจอยเป็นแบบนี้ว่าพ่อเป็นแบบนี้
ครับ
อ่า
เพื่อที่จะ เคลมว่าพ่อฉันเก่งกับพ่อแกโซวอตไง
นั่นสิฮะ
ครับ
เออ
เออ
ค่ะเอ๊ะแต่ว่าคุณโจเนี่ย หลังๆแสดงความคิดเห็นทางการเมืองค่อนข้างถี่นะคะ
ครับ
ฮะ
เออ
ก็มีหลายเรื่องแหละนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ที่อาจารย์วิโรจน์พูดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ก็คือ
แต่ทำไมมา sensitive กับเรื่องของคุณจอห์นวิญญู
City of Liverpool College เนี่ยมันตั้งในปี 1992 จริงแต่มันเป็นการรวมไง
แต่ นั่นน่ะสิ อ่า
เป็น amalgamation ของกลุ่ม คล้ายๆกับวิทยาลัยครูอ่ะ educational colleges ของหลายๆหลายๆจุดในเมือง
อ่าอ่า ฮะ
คือ sense เป็นสเกลย่อยเหมือน U of London ไง
อ่าฮะ
อืม
อันนี้มันเป็นเหมือนกับการรวมไอ้ technical college
ของเบอร์มิงแฮม
ของลิเวอร์พูล
อืม
เหมือนเรื่องอันนี้รู้
ของ
ลิเวอร์พูล
อ่ะ
ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็
ฮะ
รวมกันนะครับ ฉะนั้นก็เดิมเนี่ยอาจจะเป็นที่ย่อยๆ แล้วเขาก็รวมกันสร้างไอ้ City of Liverpool College ขึ้นมา ซึ่งก็เหมือนเป็นการรวมตรงนี้
นะฮะแต่ qualification ที่ให้นะอาจารย์พิษเขาบอกว่าให้
ครับ
traditional academic qualification such as BSc หรือ A level
เห็นไหมล่ะ
as well as vocational courses national certificates higher national level ก็คือเป็นระดับปวชอ่ะ
ก็คือเป็นโรงเรียนวิทยาลัย
อันนี้ นี่เราจะไปขุดกันต่อเหรอเนี่ยจะไปขุด
ไม่ได้ไม่คุยก็เพื่อ clarify
นี่ไปขุดอาจารย์เจริญกันต่อเหรอฮะ
เปล่าก็สนใจไง
มันก็เป็นลักษณะแบบเหมือนระบบพาณิชย์อะ
อ่า
วิทยาลัยพาณิชย์
อ่า
ซึ่งถ้าเกิดไปเทียบกับ
ใช่ไหม
การศึกษาของอาจารย์โกวิทแล้ว
ครับ
ก็คงคนละด้านกัน
ก็นะฮะ
นะครับ
ไม่แต่
คนเป็นบัญชีเขาก็เรียนละเอียดเขาก็มีประเด็นอะไรเขาก็ละเอียด
นะ
อืม
บางทีคุณโจอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้ว่าสุดท้ายเราจะโดนขุดคุยกันมากขนาดนี้นะคะ
นะครับ
อืม
อืม
ในการที่ตอนแรกไปวิพากษ์วิจารณ์คุณจอห์นวิญญู
นะ ก็น่าสนใจนะฮะ
แต่คุณโจเขามีมุมมองของเขาไงเช่น
ว่า อ่า
ผมชอบไข่แมวมากเลยอะ
ไม่ว่าเขาจะทำอะไรผิดเนี่ยมันเป็นเรื่องของความกล้าหาญถูกไหมฮะ
ฮะ
อ๋อ
มันเป็นเรื่องของความกล้าหาญของเขา
ฮะ
ใช่ไหมคือเขาถือว่าเขาทำ
อ่า
อ้าวแต่ว่าคุณยุทธนา
สิ่งที่ถูกต้อง
ไม่
ลบโพสต์ไปแล้วนะครับ
อ้าวเหรอคะ
แต่ทุกคนก็จะรับได้เหรอพี่
ลบโพสต์ต้นทางไปเรียบร้อยนะฮะ
ครับ
งั้นก็ไม่มีโพสต์คุณโจด้วยเพราะว่า
เพราะว่าคุณยุทธนาลบไป
อยู่ในคอมเมนต์
โอ้โห
แต่มันก็อยู่ในอินเทอร์เน็ตไปตลอดกาล
ครับ
แคปไปหมดแล้วแคปเก่ง
แล้วฮะคนก็แคปไปหมดแล้ว
อืม
นะฮะ
ครับ
เออ
อันนี้แปลกผมไม่เคยเห็นคือตอนที่อาจารย์พิชพูดเตือนตอนที่อยู่ในตัวรายการผมว่าใช่อะมันเป็น set mindset วิธีคิดว่าเรื่องชาติตระกูลการศึกษาอะไรต่อเมี่ยงต่าง
อ่า ใช่
พูดง่ายอ่ะ คือพยายามจะบอกว่าชั้นน่ะดีกว่าเพราะว่ามันคนละชั้นกัน
ครับ
ใช่
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้พูดถึงความโดดเด่นอะไรมากเลยมันเป็นความ
อืม
ครับ
ดีที่คุณเอาไปเทียบกับคนอื่นด้วยกันทั้งสิ้นไง
ถ้ามันเป็นอารมณ์ของคนที่หนึ่งพอคุณเป็นศิลปินแล้วคุณคิดว่าพอเป็นศิลปินคุณขยับมาอีกชั้นหนึ่ง
คนรักคนห้อมล้อม
คนฮอปแล้วหรือว่า ไม่อยากให้คนอื่นมาใกล้ตัวเองอะมันเป็นคนแบบนี้เกิดขึ้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมคนที่เป็นดาราคนที่เป็นศิลปินถึง
อืม
เป็นสลิ่มพูดตรงๆ
อ่า
เพราะว่าเขากลัวว่าคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันจะขยับมาใกล้เขา
อ่า
เลยเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นก็คือการเหยียบคนอื่นเอาไว้หาอย่างอื่นมากดเอาไว้
อ่า อ่า
แต่มันก็จะมีต่อไงที่พูดง่ายพวกเราก็โดนเป็นประจำใช่ไหมก็คือ
นะฮะ
สมมติคุณมีความรู้เยอะกว่าเขา ก็จะถูกมองว่าเฮ้ยคุณเนี่ยไม่มีศีลธรรม
อ่า
เฮ้ยคุณแยกผิดแยกถูกไม่ได้หรือมีแต่ความรู้ไม่มีความเข้าใจสังคมไทย
อืม อืม
ใช่ไหม
เออนี่อันนี้
อะไรอย่างเงี้ยทำไมมีความรู้แล้วยังเป็นคนแบบนี้
อ่า
คือพูดยังไง
อ่า
ก็จะโดนอยู่เรื่อยอ่ะ
พวกกูก็ผิดอ่ะ
นะฮะ
อ่า
นะฮะคือ
นะของพี่
นี่
เขามี
ยังดี
เราน้อยใจอยู่ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่เลยผมบอกตรงนะอันนี้พูดกันแบบแฟร์ๆรู้จักกับผู้ชมทั้งหมดผมสะใจว่ะ
อ่า อ่า
ใช่ไหม
อ่า
คือผมบอกตรงผมโคตรสะใจเลยเวลาเจอพวกนี้ดิ้น
เหรอ อ่า
คือแม่งสนุกเหมือนเวลาผมเห็นตะขาบดิ้นเนี่ยโอ้ยมัน
เออ
นะฮะ
ดูไป
ทำไมนะฮะพี่ยังดีอ่ะเขาจบแค่นี้
คือมันสนุกอ่ะมันเห็นอ่ะมันเห็นแล้วมันมันอ่ะ
สำหรับผมนี่ผมจะโดนโอ้โห
โอ้ยผมโดนเละเทะ
คนไทยก็ไม่ใช่ออกไปอยู่นอกประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมเนี่ยโดนโอ้ย
เออ
โอ
ตอน้ผมโดนเหมือนกัน
นะฮะสื่อเผื่อนหมอนใบกันได้
พูดเราโดน
เพื่อนกันเอง
นะ
กันหมดแหละ
ไม่ใช่ตามแม่มาด่าผมเคยโดนมาแล้ว
ฮะตามแม่มาด่าหมายความว่า
แม่เขียนมาแม่ฝากมาถามว่าอย่างเงี้ยมีเลยนะ
มี
แบบนี้เลยมีผม
นะ เออ
เออ
โดนหมดแล้ว
แม่นะฮะ
พวกผมก็โดน
นะคือว่าโอ้โห
พวกเราดูพวกเราโดนกันมาหมดแล้วล่ะแล้วก็
นะ นะฮะ
เฉยชาไปละ
เขาบอกวันนี้คุณจอเนี่ยเขาจัดรายการแล้วก็เชิญคุณพ่อมานั่งคุยด้วยเลย
อ้าว
อ๋อเหรอฮะ
หนักเลย
จริงๆมีคนเสนอว่ารายการหาเรื่องของคุณจอเนี่ยควรจะเอาคุณโจมาคุยเลย
เขาจะมา
อ๋อ
ก็นี่นะคุณ
เหรอคะ
จัดไป
จอเนี่ยชอบที่จะเชิญคนนู้นคนนี้มาก็ไม่กล้ามากันไง
นี่ขนาดเจอ่แค่แฟนคลับโกวิทวงศ์สุรวัฒน์นะ
ใช นะ
อ่า
ผมอยากจะบอกนะถ้าว่าคนอยู่ในวงการนะ
คุณเจอแฟนคลับจอเนี่ย
คุณเจอ ยังไม่เท่าไหร่คุณเจอวาสนาวงศ์สุรวัฒน์คุณตายผมบอกให้ ถ้าคุณไม่รู้จักวาสนาวงศ์สุรวัฒน์คุณตายแน่นอน
นะ พี่สาวใช่ไหมพี่สาวคนที่เป็นอาจารย์
คุณเจอพี่สาวคุณเจอพี่สาวจรเนี่ย
เป็นพี่สาวคุณจรเหรอคะ
นะฮะ
นะถ้าคุณไล่ไปถึงพี่สาวคุณจรนี่ผมเชื่อว่า
เออ
นะ
นะ
นี่
ผมว่า RIP เลยแหละผมบอกให้ผมไม่รู้จะว่า
นะฮะ
อืม
ยังไง
นะฮะก็ไม่เป็นไรคุณโจทำอย่างนี้
เออ
อ่ะ
เสร็จคุณพ่อก็ไปโดนขุดคุยใช่ไหมฮะมีเรื่องคดีอะไรสักอย่างเรื่องเงินของ
อ่านั่นแหละ
เรื่องเงินของสมาคมใช่ไหม
สมาคม จนแกต้องออกมาเที่ยวฟ้องคนอื่นนะฮะ
อ่า
อืม
แต่ชอบวิธีคิดเขาอะใครบอกใครเป็นคนดีมาบอกเราเราต้องพิจารณาตัวเองแต่ถ้าเป็นคนชั่วมาพูดเนี่ยเราถือว่าเราดีแล้ว
เราต้องภูมิใจ
ฮะ
ก็ยังมี วิธีคิดที่กดคนอื่นต่อไปก็
ใช่ฮะ
แยกเขาแยกระดับกันอยู่
ฮะ
เออแล้วทำไมคุณไม่ถ้าคุณมีความคิดทางการเมืองที่แตกต่างกันคุณไม่กล้าชนกันตรงๆล่ะเอาเหตุผลมาคุยกันล่ะ
นะ ผมว่าในครอบครัวนี้นะอย่างน้อยคุณเจนะเป็นคนเท่าที่มีอยู่ช่วงนึงผมก็ไปอ่านแกเยอะแกเป็นคนเถียงด้วยนะแกจะไม่ออกแนวนี้แต่แกจะเถียงด้วยเหตุผลของแกแต่มันฟังขึ้นอยู่หลายประเด็นพอสมควรเหมือนกัน
อ่า
อืม
นะฮะก็ว่ากันด้วยเหตุผลแล้วผมก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร
เจนแซวทีก็เหนื่อยแล้วพอเพื่อนกัน
<laughs> เขาเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนรุ่นคืออย่างนี้แหละเพื่อนก็มีความคิดเห็นแตกต่างแต่เวลาเพื่อนแซวกันมันคนอื่นไม่เกี่ยวมันก็ตามไปสนุกด้วย
นะ
อืม
ไม่แต่เรื่องนี้ผมคิดว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง
นะฮะ
mindset และที่อันตรายคือ
อืม
คนพวกคนที่เขาเชื่อว่าเขาเป็นคนส่วนน้อยที่มีอำนาจมากทั้งหลายแบบเนี้ย
อืม อืม
ถ้าเขาถูกบีบไปทุกทางเนี่ย
เขาจะออกมาในแนวนี้
มันจะไปออกมาในแนวไหนเพิ่มเติมอีกใช่ไหมครับ
อืม
จริงๆน่า
เพราะว่า
เพราะ
ติดตามคุณโจ
ตอนนี้
ว่าถามว่าถ้าเราไปถูกลากมาตกกลางสี่แยกแบบนี้เนี่ย
ทำยังไง
อืม
นะมันก็มีความแค้นฝังอ่ะ
ใช่และ
อ่า
ใช่ไหม
10ปีที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงต้นของการต่อสู้สีเสื้อเนี่ย
อ่า
นะครับฝ่ายเหลืองเนี่ยมีพื้นที่มากกว่าในอินเทอร์เน็ต
อ่า
อืม
ปัจจุบันนั้นนอกจากความขัดแย้งเดิมความขัดแย้งที่คุณปะทะกับจอห์นวินยูเนี่ย
อ่า
จอห์นวินยูเนี่ยคือศาสดาของคนรุ่นใหม่เลยนะ
ของ generation ของคนรุ่นใหม่ใช่
New Generation
รายการพวกผมจัดการนี่โอ้โหคนดู1,000นี่ก็แทบดีใจแล้วคุณดูเจาะข่าวตื้นแต่ละตอน
เป็นแสนอ่ะ
อ่า
คุณดูเจาะข่าวตื้นแต่ละตอนคุณเล่นใครไม่เล่น
อืม
อืม
จอห์นวินยูนี่คือแบบคุณแตะ
ใช่ไหม
คือสำหรับ หลายคนเนี่ยนะจอห์นวินยูคือธนาธรในโลกไซเบอร์ครับ
อืม
ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งพอเป็นคนในโลกไซเบอร์เนี่ยเด็กรุ่นใหม่เขาไม่ได้เหมือนกับ คนที่อยู่ในโลกออนไลน์ในอดีตที่วันๆรับแต่ forward ข้อมูลบนไลน์อย่างเดียว
อืม
นี่เขา active มาก
แต่เขากลายเป็นนักสืบ
เขา search เลย
เขาเป็นนักสืบเขา search เลยเขาไปค้นหามาเลยเขาไปดูกันเลยว่าทำไม พ่อของคุณโจถึงได้ศาสตราจารย์ในยุคใครเป็นนายกรัฐมนตรี
อ่า
ถึงขั้นนั้นเลยว่าทำไมอะไรแบบนี้คือแบบโหเขียนได้เป็น
นะฮะ
เรียกว่าเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันมาก
นะฮะ
คือเด็กรุ่นใหม่พลังของมือถือเนี่ย
ค่ะ
คุณสู้เขาไม่ได้แล้วล่ะถ้าคุณไม่ทัน
นะ อ่ะ นะ
ค่ะ
นะฮะ
อ่ะหมดเวลาแล้วหมดเวลาสำหรับเรื่องคุณโจแล้วนะคะ
อ่ะ นะฮะ
โชคดีสำหรับคุณเหมียวด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
นะยินดี
ครับ
เดี๋ยว
ด้วยนะคร
นะยินดี
พาน้อง
ับ
นะฮะ
มา
มาคราวหน้านี่จะกลายเป็นรายการเหมือนดาวินชีเด็ก
ลาดาคุณดา
ต่อไปเรา
เอา
รายการคุณ
จะมี
น้องมานั่งด้วย
แม่
Tonight Thailand เด็ก นะครับ
นะ
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะตั้งแต่เด็กเลย
ชนะไทยแลนด์เด็กชนะไทยแลนด์คิดใช่ไหม
ใช่ไหมมี
นะ
Tonight Thailand เด็กต่อไป
เราต้องสอนให้เด็กคิดเป็นไงรายการของเรา
อ่า
แต่เด็ก
เนี่ย
โอ้โห
นะ
สงสารเด็กเขากลัวจะได้ไปนอน
ลาคุณผู้ชมไปก่อนด้วยค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ